ว่ากันว่าญินสามารถที่จะควบคุมร่างกายจิตใจตลอดจนอาการเจ็บป่วยต่างๆของร่างกายของเราได้ เรื่องราวของจินนี่เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากวรรณกรรมอาหรับิกเรื่องพันหนึ่งราตรี สวัสดีครับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆทุกๆคนครับยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการมาฟังสตอรี่ ตอนนี้เพื่อนๆกำลังอยู่กับผมนะครับนิกกี้กับเรื่องราวน่าขนลุกแล้วก็ลึกลับน่าค้นหาครับรายการมาฟังสตอรี่วันนี้เราจะมาคุยกันถึงเรื่องจินนี่ยักษ์ในตะเกียงถ้าพูดถึงเรื่องราวของจินนี่แล้วเนี่ยเพื่อนๆหลายๆคนหรือว่าน้องๆทุกๆคนเนี่ยก็อาจจะคุ้นเคยกันดีกับจินนี่ยักษ์หรือภูตในตะเกียงที่สามารถทำให้พรที่ขอเนี่ยเป็นจริงได้เรื่องราวของอลาดินกับตะเกียงวิเศษที่วอลต์ดิสนีย์นำมาทำเป็นการ์ตูน แล้วก็ประสบความสำเร็จมากเลยครับรวมถึงหนังด้วยซึ่งนิกไม่ได้ดูครับ ซึ่งนั่นทำให้ภาพลักษณ์ของจินนี่นะครับภูตยักษ์ในตะเกียงเนี่ยเป็นภาพลักษณ์ของภูตที่ใจดีที่สามารถที่จะทำให้พรที่ขอเนี่ยเป็นจริงขึ้นมาได้ครับเรื่องราวของจินนี่ที่นิกกำลังจะนำมาเล่าให้กับเพื่อนๆแล้วก็น้องๆฟังเนี่ยอาจจะทำให้เพื่อนๆมองจินนี่เปลี่ยนไปจากเดิมถ้าหากว่าเพื่อนๆแล้วก็น้องๆเนี่ยรู้ถึงที่มาและความน่ากลัวของจินนี่ยักษ์ในตะเกียงครับ เช่นเคยครับก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดว่ากดติดตามกันอยู่แล้วเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับนิกด้วยนะครับมาถ้าหากว่าพร้อมแล้วนะครับเราก็มารับชมแล้วก็รับฟังตำนานเรื่องราวของจินนี่ยักษ์ในตะเกียงกันได้เลยครับ จินนี่ได้รับแรงบันดาลใจมาจากปีศาจหรือว่าภูตตัวหนึ่งที่มีชื่อว่าญินครับญินเป็นตำนานโบราณที่ไม่มีใครทราบแน่ชัดว่ามีมาตั้งแต่เมื่อไหร่แต่เชื่อกันว่าเป็นตำนานเก่าแก่ของชาวอิสลามและชนพื้นเมืองคาบสมุทรอาหรับแต่ถึงแม้จะเป็นอย่างนั้นในเรื่องของภาพลักษณ์แล้วก็เอกลักษณ์ของจินเนี่ยก็กลับปรากฏขึ้นในแทบทุกที่ทั่วโลกครับ ในความเชื่อของชาวอิสลามคำว่าจินถูกใช้ในการอ้างถึงแล้วก็จำกัดความกับสิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติในบางครั้งจินก็ถูกหมายถึงความชั่วร้ายแล้วก็ปีศาจครับแต่ว่าในบางตำนานเนี่ยญินก็เป็นมิตรกับมนุษย์โดยสามารถถูกผนึกไว้แล้วก็เรียกใช้งานได้โดยผู้วิเศษครับ ตำนานความเชื่อดั้งเดิมของชาวอิสลามได้อธิบายไว้ว่าจินอาศัยอยู่ในทะเลทรายหรือว่าในสถานที่ที่สกปรกครับพวกจินมีความสามารถพิเศษในเรื่องของการแปลงกายแล้วก็สามารถที่จะปรากฏตัวออกมาในรูปแบบไหนก็ได้ครับไม่ว่าจะเป็นหมาดำแมวดำควันไฟหรือพวกสัตว์ต่างๆจินยังถูกบูชาด้วยพวกที่อยู่นอกศาสนาครับหรือพวกแม่มดแต่ถึงแม้ว่าจินจะถูกบูชาเป็นเหมือนกับพวกเทพนะครับแต่ว่าจินเนี่ยก็ไม่ได้เป็นอมตะเขาสามารถถูกมนุษย์ฆ่าได้ถ้าหากว่ามนุษย์คนนั้นมีความสามารถที่เหนือกว่าการหายตัวได้ของจิน นอกจากนี้เนี่ยญินยังมีความเกี่ยวข้องกับในเรื่องราวของโรคระบาดแล้วก็อาการบาดเจ็บครับ ว่ากันว่าญินสามารถที่จะควบคุมร่างกายจิตใจตลอดจนอาการเจ็บป่วยต่างๆของร่างกายของเราได้ เรื่องราวของญินเนี่ยยังถูกอ้างถึงในพระคัมภีร์ด้วยครับ ในเรื่องราวในส่วนของโซโลมอน เขาว่ากันว่าญินเป็นจิตวิญญาณของธรรมชาติที่มีความคล้ายๆกับเทพครับ แล้วก็อยู่มาก่อนที่จะมีศาสนาเสียอีก ในตำนานเนี่ยกล่าวเอาไว้ว่าโซโลมอนมีความสามารถในการที่จะพูดแล้วก็สื่อสารกับจิตวิญญาณรวมถึงสัตว์ต่างๆได้ และในรัชสมัยที่เขาขึ้นครองราชย์เนี่ยเขาได้ควบคุมแล้วก็ทำให้จินอยู่ภายใต้คำสั่งของเขาได้ครับ ซึ่งเขาได้สั่งให้จินสร้างปราสาทและวิหารในเยรูซาเล็ม และนอกจากนี้ในคัมภีร์อัลกุรอานยังมีการอ้างถึงชื่อของจินเป็นจำนวนถึง 29 ครั้งด้วยกัน ต่อมาเนี่ยมนุษย์ในสมัยนั้นเขาได้บูชาแล้วก็นับถือเทพครับ เขาก็เลยจัดให้ญินเนี่ยอยู่ในระดับที่ต่ำลงมากลายเป็นจิตวิญญาณที่อยู่รองลงมาจากเทพ เอาง่ายๆเลยก็คือว่าจะเป็นเทพก็ไม่ใช่ จะเป็นมนุษย์ก็ไม่ใช่ครับ แล้วญินเนี่ยยังสามารถตายได้อีกด้วยครับ ญินสามารถจำแนกได้เป็น 3 กลุ่มใหญ่ๆด้วยกันครับ 1 คือญินที่เป็นควันครับ สามารถลอยไปมาในอากาศได้ 2 คือญินที่สามารถแปลงกายเป็นสุนัขได้ และ 3 คือญินที่สามารถใช้ชีวิตและก็ดำเนินชีวิตแบบมนุษย์ได้ครับ ในเรื่องของการเกิดญินเนี่ยเขาว่ากันว่าญินถูกสร้างมาจากควันไฟ แล้วก็อยู่มาก่อนที่จะมีมนุษย์คนแรกอย่างอดัมซะอีกครับ ญินจึงมีความรวดเร็วแล้วก็มีความแข็งแกร่งกว่ามนุษย์ แต่ว่ายังไงก็ตามเนี่ยญินก็ยังต้องใช้ชีวิตเหมือนมนุษย์ทั่วไปครับ ไม่ว่าจะเป็นการกิน การดื่ม การนอนหลับพักผ่อน และแม้กระทั่งถึงเวลาที่จินตายเนี่ยญินก็ยังต้องถูกตัดสินว่าเคยทำกรรมดีหรือกรรมชั่วมาก่อนก่อนที่จะถูกส่งขึ้นไปอยู่บนสวรรค์หรือว่าส่งไปอยู่ในนรกครับ นอกจากนี้ในตำนานดั้งเดิมเนี่ยยังมีการกล่าวถึงการหายตัวไปของญินจากโลกใบนี้ ซึ่งเป็นสงครามระหว่างเผ่าเทพแล้วก็เผ่าจินด้วยครับ ว่ากันว่าเทพองค์แรกเนี่ยถูกสร้างขึ้นในวันพุธ ส่วนญินถูกสร้างขึ้นในวันพฤหัส และหลังจากนั้นพันปี มนุษย์คนแรกก็ถูกสร้างขึ้นในวันศุกร์สามเผ่าพันธุ์นี้อยู่ด้วยกันอย่างสงบสุข และวันเวลาก็ผ่านไปเรื่อยๆครับ จนกระทั่งวันหนึ่ง เผ่าพันธุ์ของญินถูกความโลภเข้าครอบงำครับ ญินเริ่มใช้ความรุนแรงแล้วก็มีการคอร์รัปชันเกิดขึ้น ก็คือเอาง่ายๆ อยากจะเป็นใหญ่นั่นเอง ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยนำไปสู่ความไม่พอใจของเผ่าเทพ เทพจึงได้ส่งสารเตือนมายังพวกญิน แต่ว่าญินก็ไม่สนใจ ในเมื่อเป็นอย่างนี้พวกเทพก็คิดว่าไม่มีทางเลือก ก็เลยส่งเทวดาและเทวทูตลงมาเพื่อทำสงครามกับญิน แล้วก็กวาดล้างเผ่าพันธุ์ญินครับ ญินส่วนมากเสียชีวิตแล้วก็ตายไปจากสงครามนี้ แต่ก็มีบางกลุ่มที่รอดจากสงคราม ซึ่งญินที่รอดตายนั้นก็ถูกเนรเทศออกไปจากโลกมนุษย์ครับ เรื่องราวแล้วก็ตำนานเหล่านี้เนี่ยได้แพร่กระจายออกไปไม่เพียงแต่ในอาระเบียเท่านั้น ยังแพร่กระจายไปถึงตุรกี อเมริกาเหนือ บอลข่าน ทีนี้น้องๆคงสงสัยใช่ไหมครับว่าจากญินอสูรร้ายกลายมาเป็นจินนี่ยักษ์ในตะเกียงได้ยังไง
10,000 years will give you such a crick in the neck.
เรื่องราวของจินนี่เนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากวรรณกรรมอาหรับิก เรื่องพันหนึ่งราตรี ซึ่งเป็นคอลเลกชันนิทานพื้นบ้านในช่วงศตวรรษที่ 8 ถึงศตวรรษที่ 14 ไม่มีที่มาชัดเจนครับว่าวรรณกรรมนี้เนี่ยมาจากที่ไหนแน่ แต่เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมในหลาย ๆ พื้นที่ ทั้งอาหรับิก เปอร์เซีย กรีก ตุรกี อินเดีย แล้วก็จีน ซึ่งนั่นอาจจะหมายความว่าได้รับการผสมผสานในเรื่องของวัฒนธรรมมาจากแทบทุกพื้นที่ครับ เรื่องราวในเวอร์ชัน original ของอลาดิน หรือว่าในภาษาอาหรับเนี่ยเขาชื่อว่าอาลาอัดดีน เขาได้เล่าไว้ว่า อลาดินเป็นเด็กหนุ่มในกรุงจีนครับ วันหนึ่งพ่อมดแห่งแคว้นมักเริบในแอฟริกาได้ปลอมตัวมาเป็นพ่อค้า แล้วก็เดินทางมายังบ้านของอลาดิน ซึ่งอ้างว่าเขาเป็นน้องชายของช่างตัดเสื้อที่ชื่อมุสตาฟา ซึ่งเป็นบิดาที่ล่วงลับไปแล้วของอาลาดิน แล้วก็มาขอร้องให้อาลาดินเนี่ยไปนำตะเกียงน้ำมันซึ่งอยู่ในถ้ำลึกลับมาให้ครับ แต่ก่อนที่อาลาดินจะออกเดินทาง พ่อมดก็ได้มอบแหวนวิเศษให้กับอาลาดินวงหนึ่งครับ และเมื่ออาลาดินเดินทางไปถึงถ้ำนั้นเขาก็ติดอยู่ในถ้ำและเขาก็ไม่รู้จะทำยังไงดี เขาก็เลยบังเอิญไปลูบมือของตนเอง ซึ่งไปโดนกับแหวนวงนั้น ทันใดนั้นก็มียักษ์ตนหนึ่งออกมาจากแหวนครับ ซึ่งยักษ์ก็เสนอตัวเป็นข้ารับใช้ของอาลาดิน อาลาดินจึงได้ให้ยักษ์เนี่ยพาเขาแล้วก็ตะเกียงน้ำมันออกจากถ้ำแล้วก็กลับไปยังเมืองซีตัน และด้วยความบังเอิญครับ ต่อมาเนี่ยเมื่อแม่ของอาลาดินได้มาปัดกวาดเช็ดถูครับ แล้วก็ถูไปที่ตะเกียงที่อลาดินนำออกมานั้น ยักษ์อีกตนหนึ่งที่หลับไหลอยู่ในตะเกียงนั้นเนี่ยก็ได้เผยตัวออกมาครับ ซึ่งยักษ์ตนนั้นเนี่ยมีพลังแล้วก็อำนาจมากกว่ายักษ์ตนแรกที่สิงอยู่ในแหวนของอลาดินซะอีก และยักษ์ตนนั้นก็ได้เสนอตัวเป็นข้ารับใช้ของอลาดินเช่นกันครับ และด้วยอิทธิฤทธิ์แล้วก็ความสามารถของยักษ์ตนนั้นเนี่ยทำให้อลาดินกลายเป็นเศรษฐีที่มีทรัพย์สินแล้วก็มีเงินทองมากมายมหาศาล และต่อมาก็มีข่าวว่าองค์หญิงพระราชธิดาของพระเจ้าเมืองกรุงจีนเนี่ยกำลังจะอภิเษกสมรสกับลูกชายของเสนาบดี อลาดินเนี่ยจึงให้ยักษ์ตนหนึ่งไปขัดขวางงานสมรสนั้น อลาดินก็เลยได้แต่งงานกับองค์หญิงแทนครับ และนอกจากนี้เนี่ยยักษ์ยังเสกแล้วก็เนรมิตปราสาทต่างๆ ขึ้นมาใหญ่โตมโหฬารใหญ่โตกว่าปราสาทของพระเจ้ากรุงจีนซะด้วยซ้ำฝ่ายพ่อมดเนี่ยเมื่อได้ข่าวว่าอลาดินสามารถกลับออกมาจากถ้ำได้ แล้วก็ได้เป็นใหญ่เป็นโตด้วยอิทธิฤทธิ์ของตะเกียงวิเศษ พ่อมดก็เลยเดินทางกลับมาที่กรุงจีนครับ เขาได้ปลอมตัวเป็นพ่อค้าเร่รับแลกตะเกียงเก่าเป็นตะเกียงใหม่ ซึ่งเจ้ากรรมครับองค์หญิงเนี่ยก็ได้นำตะเกียงของอลาดินไปแลกเป็นตะเกียงใหม่จากพ่อมด พ่อมดเนี่ยจึงได้ออกคำสั่งให้ยักษ์ที่อยู่ในตะเกียงนำปราสาทแล้วก็ทรัพย์สินต่างๆของอลาดิน รวมถึงเจ้าหญิงเนี่ยกลับไปที่แคว้นของตัวเอง แต่เขากลับลืมไปว่าอลาดินยังมียักษ์อีกตัวหนึ่งที่อยู่ในแหวนวิเศษที่เขาได้เคยมอบให้ อลาดินได้สั่งให้ยักษ์ในแหวนช่วยเหลือครับ แต่ด้วยความที่ยักษ์ในแหวนเนี่ยไม่สามารถที่จะมีอิทธิฤทธิ์ไปสู้กับยักษ์ตัวใหญ่ที่อยู่ในตะเกียงได้ เขาทำได้แค่พาอลาดินไปที่แคว้นที่พ่อมดอาศัยอยู่เท่านั้น แต่เมื่ออลาดินไปถึงแคว้นแล้วเนี่ยเขาได้ฆ่าพ่อมดตาย และเขาก็ได้เป็นเจ้าของตะเกียงอีกครั้ง ส่วนยักษ์ในตะเกียงเนี่ยก็ได้นำทรัพย์สมบัติต่างๆ รวมทั้งองค์หญิงเนี่ยกลับมาให้กับอลาดินครับ แต่เรื่องราวมันก็ยังไม่จบเท่านั้นครับ เพราะว่า น้องชายของพ่อมดเนี่ยเมื่อทราบข่าวว่าพี่ชายของตัวเองถูกอาลาดินฆ่าตาย เขาก็เลยมีความแค้นใจครับ เขาก็เลยปลอมตัวเองกลายเป็นหญิงชรา แล้วก็เดินทางมายังกรุงจีน แล้วก็ยังอ้างว่าตัวเองเนี่ยยังมีความสามารถในการเยียวยารักษาโรคต่างๆ ได้ องค์หญิงเนี่ยก็ใจดีครับ รับนางไว้เป็นนางข้าหลวง แต่ว่ายักษ์ในตะเกียงเนี่ยรู้ทันก็เลยเตือนภัยให้กับอลาดินทราบว่าตัวตนที่แท้จริงของหญิงชราเป็นใคร อลาดินก็เลยฆ่านางตายครับ หลังจากนั้นทุกคนก็อยู่อย่างมีความสุข โดยที่อลาดินได้รับการสืบราชบัลลังก์ต่อ และนี่ก็คือเรื่องราว original ดั้งเดิมของอลาดินครับ จะเห็นได้ว่าจินนี่ยักษ์ในตะเกียงเนี่ยได้รับแรงบันดาลใจมาจากญินที่เขาเป็นภูตหรือว่าเป็นปีศาจครับ ซึ่งเรื่องราวนี้เนี่ยเป็นตำนานพื้นบ้านดั้งเดิมที่มีความน่าสนใจมากเลยทีเดียวครับ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าตอนนี้ใครที่กำลังอินอยู่กับเรื่องราวของจินนี่ ไม่ว่าจะเป็นเพลงหรือไม่ว่าจะเป็นการ์ตูนจากวอลต์ดิสนีย์เนี่ยก็ได้รู้ที่มาของจินนี่แล้วนะครับว่ามาจากไหน แต่เอาจริงๆเนี่ยถ้าหากว่ามีตะเกียงที่สามารถถูแล้วก็มีจินนี่ออกมาได้จริงๆเนี่ย นี่ก็อยากมีนะ เอาเป็นว่าถ้าหากว่าชอบคลิปที่มีสาระแล้วก็มีความบันเทิงแบบนี้นะครับ ก็แชร์ให้กับเพื่อนๆของเพื่อนๆได้ดูนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นเรื่องอะไรก็ติดตามกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วครับ และเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ